รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
โอ้ยพลังแห่งความจริงไม่มีอยู่จริงครับพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีวันเสาร์รู้ฟ้ามาตีสี่ครึ่งมาดูแล้วโอ้โหหาทำมากๆเลยคุณพี่คนนี้เห็นพายุฤดูร้อนลงเอาตะไคร้ไปปักโอ้ยลองดูผลเป็นยังไง
ด้วยพลังความจริงและเพศพรหมจรรย์ของลูกขอให้ฝนจงหยุดตก
โอ้ยนี่แหละเนาะที่ทำให้เกิดฝนกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง แถมไปเปิดท้ายโชว์อีกต่างหากเทวดาน่าจะกริ้วแหละครับแม่ เยี่ยทำแบบนี้เด็ดขาดเดี๋ยวน้ำท่วมบ้านเราหนักเลยนะครับเอออยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือเบาร้อนกันแล้วเนาะพ่อพ่อแม่แม่สี่สิบสององศามาต่อเนื่องหลายวันวันนี้ลดลงไปเหลือสามสิบเก้าองศาเช้านี้ตื่นมาเตรียมรับฟ้ารับฝนที่จะไหลลงมาได้เลยนะครับขณะที่ทางภาคตะวันออกลมมรสุมตีความชื้นเข้ามาปกคลุมโอกาสเกิดฝนตกได้แต่ช่วงเช้า พอเที่ยงวันปุ๊บโอ้โหทางบนของล่างแนวลมพัดสอบกันทำให้เกิดฝนตกได้ในพื้นที่ตอนกลางของประเทศอีสานมาเนี่ยไล่มาตรงนี้เลยนะครับโอ้ยตกหนักตกเน้นและช่วงบ่ายหนักกว่านี้อีกครับพอพอมาแม่เห็นไหมโอ้โหดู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 อีสานเนี่ยตกไม่ลืมหูลืมตาแน่นอนนะครับทางภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันทางใต้ตกได้กรุบกริบพอช่วงเย็นปุ๊บใช้ซักผ้าซักผ่อนรีบเก็บเลยโอ้โหฝนมาเยอะเลยนะอีสานค่อนไปทางเหนือเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักลมแรงมีได้สูงมากๆต่อเนื่องลากยาวถึงช่วงกลางคืนแบบนู้นเลยนะครับและคืนนี้ลมหนาวจากที่ประเทศจีนจะไหลลงมาประชิดบ้านเรามากขึ้นใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับเจอลมมรสุมพัดแรงเข้าไปด้วยโอ้โหเช้ามืดวันพรุ่งนี้พ่อพ่อแม่แม่เตรียมตั้งรับกันให้ดีเลยฝนจะกระหน่ำหนักมากๆเลยนะครับและฝนตกเยอะๆแบบนี้เนี่ยขับรถขับราเนาะเช็คให้ดีๆนะครับอย่าลืมที่ปัดน้ำฝนโอ้โหอันนี้รุ่นอัตโนมือลองดูก่อนนะครับเน่ใช้งานยังไงโอ้ยชักไปสิชักวนไปเออ ซื้อจากไหนก่อนเออเอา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 ถ้าตกสักสองชั่วโมงนี่มึงอีกเลยนะบอกให้แหม เอาเขาบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาสองแสนซ่อมไปสามแสนโอ้เนาะเนาะเนาะพี่เลจันตวยสนใจรับไว้ใช้สักคันไหมล่ะรู้ฟ้ามาตีสี่ครึ่งม่วนๆทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม